สวัสดีครับ ผมช่างโมดครับ จากร้าน Rungsap อะไหล่ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆแนะนำมาดูร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์มือสองครับ แนะนำร้านนี้ไม่แพงครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่สิงห์บุรีหรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียงครับมาได้เลยครับ จ็อบอะไรเก่า นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้รถเป็นคันก็มีใช่ไหมจ็อบ
ก็มีบ้างครับ
มีนะรถเป็นคันก็มีครับ นี่ครับอะไรเพื่อนๆจะเห็นเลยครับเสื้อสู้ ฝาสูบส่วนใหญ่จะเป็นอะไรฮอนด้าเวฟ นะครับแท้ง ชุดไฟผ่าเยอะมากครับชุดไฟผ่าเยอะมากเลย นะครับ อันนี้รางวัลอะไรครับซ่อมรถแรงหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับอันนี้รถวิบากครับ
อ๋อนี่ร้านนี้ใส่วิบากเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้วยทำไม
ผมเลิกแล้วแข่งแล้วเลิกจนแข่งหักแล้วเลิกไปแล้ว
ถ้วยเยอะแท้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีแค่สองคันเลยไง <laughs> นะครับ ชุดคัดหลัง นะครับอะไรส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น ฮอนด้าเยอะนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นอีกสักนิดหนึ่งครับ สิงห์บุรีนะครับเพื่อนๆอยู่พื้นที่ใกล้เคียงมาได้เลยครับสิงห์บุรีตอนนี้อะไร125บังลม นะครับบังลม โอเคนะครับเบื้องต้นก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะเป็น ชุดสี เพื่อนๆมาซื้อได้ครับวันนี้ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ